<laughs> ให้ไม่เอาเฮ้ย เราเป็นเด็กญี่ปุ่นนะรู้จักเราปะล่ะโนบิตะอะ <laughs> เฮ้วันนี้เนี่ยเราจะทำอะไรดีนะ อ๋อนึกออกแล้วไปหาชิซุกะดีกว่า ให้ตายเถอะนั่นมันชิซุกะกับใจแอนนี่นะ เราเข้าไปหาสักหน่อยดีกว่าเอ๊ะ เดี๋ยวก่อน เราว่าเรายืนแอบดูตรงนี้ดีกว่านะ
<laughs> ใจแอนมีความสุขจังเลยชิสุ กะ
<laughs> ใจแอนทำไมชอบถูกเนื้อต้องตัวเรา
เอาจริงๆแล้วชิซุกะที่ใจแอนเคยเห็นอะ มันไม่ได้สูงเป็ดแบบนี้อะ
เอ้ย เอาไง
แอนว่าแอนอะจะร้องเพลงให้ชิซุกะฟังเพลงหนึ่ง
ก็ได้เว้ย
เดี๋ยวแอนจะร้องเพลงให้ชิซุกะฟังนะ ฟังนะ ไป ไป ลงนรกนะเธอทีรักฉันจะลงโทษเธอ ไป ไปลงนรกนะเธอทีรักฉันจะลงโทษเธอ ชิซุกะไม่เอาไปการเด็ก เอ้ยชิซุกะไม่เอาสิอย่าดื้อปล่อยมือใจแอนเดี๋ยวนี้
อย่า แต่แอนจะทำในชิสุเลย
อ่ะแอนไม่ทำชิสุก็ได้ แต่แอนอะ แอนคิดว่า ถ้าเราว่างๆอย่างเงี้ยเรามาเล่นทายปัญหาอะไรเอ่ยกันดีไหมชิสุ
ไออยากเล่นจังเลยว่างๆเราก็ควรจะทำกิจกรรมอะไรบ้างนะเราถามแอนดีกว่า
ถามว่า
คำว่าอร่อยในภาษาญี่ปุ่นพูดว่าอะไรนะ
โอ้ยง่ายๆนะชิสุก็ โอ้ยชิชิชิไง
เดี๋ยว แอน ชี้ของแอนเมื่อกี้ เต็มหน้าชี้สู่เลยเอาไงนะ
อ่ะ
ฮะ
มี action อะไรนิดนึงไงถูกใช่ไหม
คำตอบของแอนอ่ะมัน ผิด
ฮะ ผิดยังไงอะชิสุ โออิชิมันก็อร่อยไง
ไม่ใช่
ยังไงนะ
คำว่าอร่อยในภาษาญี่ปุ่นจะต้องพูดว่า อร่อยจัง
โอ้
ทำไมเงียบจังเลย
โหแอร์ดังเลย มันแป๊กเปล่า
น้อยแน่ ใจแอน นายนี่มีขำมุกของชิซุกะของเราได้ยังไงอ่ะ แล้วมุกก็แย่มากเลย อร่อยจังเลย ไม่ไหวนะมุกเมื่อกี้ฮะ นี่ถ้าไม่ใช่ชิซุกะแล้วก็เราไม่ขำให้หรอก ฮ่าฮ่าฮ่า เข้าบ้านชิซุกะมันแล้วไงล่ะ ปัญหาคือเข้ามาตรงไหน ประตูก็ไม่เปิดให้เขาด้วยเข้ามาอย่างนั้นเลย เรียกหาชิซุกะดีกว่า ชิซุกะจังเธออยู่ที่ไหน เนี่ยเรียกเขามาแล้วเดี๋ยวเขาก็ส่งเสียงมาไงฮะ อาบน้ำดีกว่าจะได้สดชื่น อุ๊ย ลืมไป นี่เป็นการ์ตูนเด็กนะทำอย่างนี้ได้ยังไงโป๊หมดเลยต้องเซ็นเซอร์ก่อนดีกว่า เขินจัง ไม่ใช่หรอก คิดในใจเนี่ยเขาไม่ได้ยินหรอก ขอไปแอบดูเขาหน่อยได้เขาอาบน้ำอยู่ เนี่ยเรายังเด็กอยู่นะแต่เราก็ต้องเซ็นเซอร์ตัวเองไว้ก่อน ไม่เป็นไรหรอกเราเป็นคนรอบคอบอาบน้ำต่อดีกว่า โอ้โหชิซุกะเอ้ย มีเหมือนเราทุกอย่างเลย อะไรอะฮะ ให้ตายเหอะคันตาชะมัดเลย นี่เป็นอะไรกันแน่นะ คันเป็นบ้าเลยอ่ะ โอ้ย อะไรมันติดที่ตา ขอดูหน่อย อาการไม่ค่อยดีแล้วอะไรกูไม่รู้เนี่ยฮะดูกันดิ โอ้ เอาละ กุ้งถือปืน กุ้งยิงไง ตากุ้งยิงไง เกลียดมุกนี้มาก ใครคิดก็ไม่ได้ตากุ้งยิงไง โนบิตะเพิ่งเสร็จเลยอ่ะ อาบน้ำเสร็จแล้วเดี๋ยวเอาไปหานะ ไม่ได้แล้วชิซุกะจะมาเห็นเราในสภาพตากุ้งยิงนี้ไม่ได้หรอก ต้องกลับไปให้โดเรมอนช่วยเราแหละไปเร็ว
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้โนบิตะ นี่แกไปไหนของแกวะ
อย่านะรีบทำไปนะใจแอน
เฮ้ย นี่แกเอามือปิดหน้าไหมวะเฮ้ยขอดูดิ
โอ้ยอย่านะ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 
แกเป็นไรล่ะไอ้ เฮ้ย <laughs> ไอ้โนบิตะไอ้ตากุ้งยิงว้ายไอ้ตากุ้งยิงแกที่แท้เนี่ยแกก็ไม่ได้เป็นพระเอกนี่หว่า
โอ้ไม่มีไหนหรอกกูรีบกลับบ้านไปหาโดเรมอนนะ
ที่แท้แกเนี่ย มันก็ไอ้โรคจิตเหมือนกันนี่หว่าไอ้ตากุ้งยิงไง เฮ้ย
นี่ โดเรมอนช่วยด้วยโดเรมอนช่วยด้วยเฮ้ย โดเรมอน นายกินขนมไทยเลยเนี่ยฮะ
ว่าแต่จะให้ช่วยอะไรกับวันนี้
โอ้ยโดเรมอนดูตาฉันเลยมันตากุ้งยิงขนาดนี้อ่ะ
สงสัยไปแอบดูชิซุกะอาบน้ำมาอีกอะเด้ สมน่ะ
โอ้ยคราวนี้โดเรมอนต้องช่วยฉันนะฉันอายคนมากเลยอ่ะโดเรมอนช่วยหาอุปกรณ์ที่จะปกปิดตาให้ฉันหน่อยนะ
คราวนี้ยอมช่วยให้ก็ได้
โห นี่มันอะไรกันแน่นะเนี่ย
นี่คือพลาสติกล่องหนถ้าเอาไปคลุมตัวแล้วจะไม่มีใครมองเห็นเราได้ อ่ะเอาไปใช้คลุมตัวไปหาหมอซะ อ่ะเอาไป แต่เอ๊ะเดี๋ยวนะ พลาสติกเนี่ยจะใช้ได้แค่ชั่วคราวเท่านั้นเอ้ย เฮ้ยไปไหนแล้วอ่ะ เฮ้ยมันใช้ได้แค่ชั่วคราวเท่านั้นนะ หวังว่าจะไม่ใช้ไปเกิดเรื่องอะไรนะเนี่ย
ฮ่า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  ใครบอกว่าเราจะไปหาหมอล่ะ เราต้องมาแก้แค้นใจแอนสักหน่อยแล้วทำเราเจ็บนะครับ งั้นเรามารอใจแอนตรงนี้เลยถ้าเจอแล้วก็โดนหนักแน่แน่
ฮึกิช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 ึกิฮึคือสั่งชื่ออ๋อโอ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยใครวะ ออกมาดินะเว้ยไอ้ไอ้เฮ้ยไอ้เฮ้ยไอ้ผีไอ้ผีบ้า เฮ้ย เฮ้ย นั่นมันเสียงโนบิตะนี่หว่าที่หัวเราะเมื่อกี้เนี่ย เฮ้ยแกอยู่ไหนล่ะเฮ้ย เฮ้ยไอ้ ยา ไอ้ไอ้แกไอ้โนบิตะ ฉันว่าแล้วไงเมื่อกี้เสียงหัวเราะแกแน่ๆฮะ แกกล้าต่อยข้าใช่ไหมไอ้โนบิตะแกจะอยู่เลย เฮ้ยไอ้โนบิตะแกไม่ล้มลงไปวะ
เอาหลบด้วยอ่ะ
เออต่อยปุ๊บแล้วล้มเลย
เออแบบนึงเนี่ยเอ้ย
เออ
โอ้ย
<laughs>
เฮ้ย มันไงล่ะ ก็จะบอกว่าพลาสติกล่องหนน่ะมันใช้ได้แค่5 นาทีเท่านั้นแหละ จะพูดแล้วก็ไม่ฟังเอาไปใช้แกล้งคนอื่น สุดท้ายนะตัวเองก็ใช้เองแล้วก็เจ็บเอง ช่วยไม่ได้แล้วจริง